สบายดีสบายดียดยนี่มืมาานนีหกูหน่อยมาตักหนังพี่อนงมาอยู่พูดโดยเนาะวนอนสนี่หนังวอนที่นงพี่นงดบานน,น,านี่แกนักตักหนังสองวอนสองก๊อกนหนงอ,อยู่บ้านนี้นี่อ่าหาที่กาที่ก่อรัง้าเเือนพี่ ตอนนี้บ,บ่มีคนหลายเนี่ตอนแต่สาวหางสาวกตอนแร่งน,นี่เขาจะาไปให้ไปสวนมาเนี่นมีคนหลายลเต้นเลยแหละงามน,นี่นี่หนำนี่ลายเยี่าะนำใหญ่ยูเนี่ยแต่ว่าสวมเดนิดนเดนินมือเดินสวมเห็ดไปแม่คนนี้หนำทีเนาะหนำแห้งช่วงนี้มีคนต้องลายที่หาเลย,ยนที่คหลาย ตักแบบนี้ทุกมือทุกมือเลยมาอาบหนำก็มาอาบอยู่นี่คิดเหรอ,อม,มาอาบหนำก็มาอาบอยู่นี่แล้วก็ตักหนำก็มาตักอยู่นี่บอลเดียวนี่แหละแล้วก็มีบอลอีกบอลหนึ่งสองบอลพี่น้อง พูดงเจอะกวนี้พูดคุยเขาประมาณกี่ปีกนแหละทีหาเลี้ยงคนเดียวที่หา,อยอยหาใหญ่กายใส่เต็มเท่าไหร่ใส่เต็มเต็มเต็มเต็เลยไว้ย นี่ใส่ใหม่ใส่ใหม่แล้วใส่เล็กตัวนี้ก็นำกลับไปมีวมันหนึ่วันเสาร์ <c oughs> พูดภาษากันเบาคนละภาษา,าบองเธอเบกอายาหัวเนะบอกบุทธิอ้๊ก <laughs> ทางในหน่อยโดยทางยางมาน่ะ <c oughs> แล้ยวก็ย็นนีนนั่นในคู่กายไปก็ถ่ายมา